ทีนี้ไปดูเรื่องการพัฒนาเมืองเก่ายะลานะครับ โดยจังหวัดยะลาเขาจัดประชุมนิเทศโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่ายะลาครับ วันนี้ที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาล ห้า บ้านตลาดเก่า อำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายมูฮัมหมัดสารติพิมุก รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานเปิดกิจกรรมประชุมนิเทศโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า เพื่อจะทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่ายะลา โดยมีนายพรชัยสิทธิเกษร ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดยะลา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทิพย์ศรีสกุลชัยรักษ์ สถาบันอาสมศิลป์พร้อมด้วยประชาชนผู้สนใจเข้าร่วม หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดยะลาค่ะ ร่วมกับสถาบันอาสมศิลป์ในฐานะที่ปรึกษาโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า จัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่ายะลา จัดประชุมนิเทศโครงการเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมที่ครอบคลุมและเหมาะสมกับบริบทเมืองเก่า สอดคล้องกับบริบทสังคมและวัฒนธรรมของเมืองยะลา ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและเสริมสร้างศักยภาพภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและชุมชนในการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า พร้อมจัดทำแผนปฏิบัติการและจัดทำแผนที่มรดกทางวัฒนธรรม ให้เป็นกรอบทิศทางในการบริหารจัดการเมืองเก่ายะลา ประชาสัมพันธ์และเผยแพร่องค์ความรู้
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทิพย์ศรีสกุลชัยรักษ์สถาบันอาสมศิลป์ก็บอกนะครับว่าโครงการนี้ต้องการทำให้เมืองเก่ายะลารู้คุณค่าของตัวเอง คุณค่าของเมือง เพื่อนำไปวางแผนพัฒนาได้ถูก ยังมีกิจกรรมลักษณะนี้อีกกว่า สิบ เวที ที่จะขอเวลาชาวยะลาสอบถามคุณค่าของเมือง รวมถึงทิศทางของการอนุรักษ์เมือง การทำแผนที่มรดกทางวัฒนธรรม เป็นตัวบอกว่าพื้นที่เมืองเก่ามีตรงไหนบ้างที่มีคุณค่าซึ่งจะเป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะทำคำแถลงความสำคัญของเมืองที่ไม่ได้แค่อนุรักษ์ แต่มีบางส่วนที่สามารถพัฒนาไปด้วยกันได้ครับ
อยากให้ชาวยะลาเนี่ยช่วยสละเวลาพูดคุยกันนะครับ อาจจะนอกวงในวงก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีช่องทางให้สื่อสารนะครับ โครงการนี้น่าจะจบประมาณเดือนตุลาปีนี้นะฮะ จากนั้นเรายังมีเวลาพูดคุยกันอยู่ แล้วก็คิดว่า ทางคนนอกอย่างพวกทีมที่ปรึกษาเนี่ยอาจจะมีมุมมองที่มาแลกเปลี่ยนกับคนในยะลา ซึ่งตรงนี้มันจะถือว่าเป็นความร่วมมือหรือการมีส่วนร่วมร่วมกัน ไม่ได้หมายความว่าเราที่เป็นคนนอกเนี่ยจะคิดแล้วต้องเอาแบบนั้น ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้อง ขอเวลาชาวชาวยะลานะฮะ อาจจะบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้มาวงใหญ่อย่างนี้ ก็อาจจะเป็นแบบไปกินกาแฟกันตอนเช้าเป็นกลุ่มย่อยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีแผนโครงการเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่เราก็จะกลับมานัดประชุมวงใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งครับ